นี่ไม่ใช่เงาคุณผู้ชมฮะนี่พระในวัดกับพระลูกวัดรูปอื่นๆบอกเอื้อมจริงๆเลยเพราะว่าพระรูปนี้ชอบเมา
ครับ
เออ
แล้วกลางฮะแล้วทีนี้มีเจ้าหน้าที่นะจะเข้าไปตรวจนะขอตรวจวัดไปมาแอลกอฮอล์หน่อย
ค่ะ โอ๊ย
พระรูปนี้โวยวายบอกเอ้ยตรวจได้นะแต่ถ้าตรวจไม่เจอนะเดี๋ยวขอถีบหน้าเจ้าอาวาสได้ไหม
ว้าย
คุณผู้ชมดูสิแล้วท่านเจ้าอาวาสนั่งอยู่ตรงข้ามอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจสภ.บ้านฉางรับแจ้งจากท่านเจ้าอาวาสวัดคลองบางไผ่ที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองให้ช่วยมาระงับเหตุหน่อยเพราะว่าพระลูกวัดรูปหนึ่งมีอาการมึนเมาโวยวายลั่นกุฏิขู่จะทำร้ายพระรูปอื่นนะครับพอไปถึงเนี่ยท่านเจ้าอาวาสกำลังว่ากล่าวตักเตือนพระรูปนี้อยู่พอดี
ครับ
คือพระพุทธชาติอายุ52ปีเพิ่งจะบวชมาได้พรรษาที่3เพราะว่าพระพุทธชาติเนี่ยมีอาการคล้ายคนเมาพูดจาข่มขู่พระในวัดซึ่งเจ้าอาวาสบอกก็เคยตักเตือนไปหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมก็อยากให้ลาสิกขาออกไปจากวัดเลยเพื่อไม่ให้การปกครองของคณะสงฆ์วุ่นวายแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับดอม
นี่แหละครับพระพุทธชาติดูสิคุณผู้ชมฮะ
โอ้ลุกเลยฮะลุกเลยฮะ
เหมือนท่านโมโหมากอะ
ครับ
โมโหแล้วก็เถียงคำไม่ตกฟากเถียงเจ้าอาวาสตลอดเวลาบอกเลยว่าถ้าคิดว่าเมาอะตรวจได้เลยถ้าตรวจไม่เจอถีบหน้าเจ้าอาวาสสักทีก็แล้วกัน
โอ้โห
เจ้าอาวาสพยายามขอให้พระพุทธชาติเนี่ยลาสึกแต่โดยดีดีกว่า
ครับ
ศาสนาจะได้ไม่เสื่อมเสีย พระพุทธชาติยังไม่ยอมสึกครับจนเจ้าหน้าที่
ครับ
ใช้ไม้อ่อนแล้วลองใช้ไม้แข็งดูคุณผู้ชมลองดูฮะ
ก็ไม่มีอะไรไง
เจ้าหน้าที่เดิน
ผมทำอะไรผิด
พิจารณา นี่ไงที่ผิดอยู่ก็คือเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
วาจาไม่สำรวม
เขาพูดตรงๆอ่ะ
ก็พูดตรงๆแล้วเราสังโฆษพูดไหมล่ะเราเป็นพระภิกษุสงฆ์
มึงให้กูอัดตีนอ่ะ
พระอาจารย์พูดแค่นี้
ใส่หัวไป ใส่หัวไป
ตอนนี้
ตัวยัง ตัว ไม่มีอะไร100%ถ้ากูไม่เจอนะกูถีบหน้าพระอาจารย์นะ
ไม่ได้ที่
เอ้าทำไมมึงปกป้อง
ไม่ต้องคุยแล้ว
ไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรไง
ก้าวร้าวอย่างนี้ไม่ได้
ก็ไม่มีอะไร
เอาล็อก
ไม่
ล็อก
โต๊ะ
ล็อกเลยล็อก
เอ้าทำไม
ตอนแรกท่านเจ้าอาวาสท่านเตือนอยู่ดีๆ
ใช่
นี่พระรูปนี้พระพุทธชาติเริ่มโมโหเลยเอาเลยเอาไงโอ้โหแล้วคุณผู้ชมแล้วออกอาการแบบนี้เลยนะ
กูถีบหน้าพระอาจารย์นะ
อ้าว
หลังจากนั้นต้องรีบล็อกไว้เลยฮะล็อกตัวไว้เลยหลังจากนั้นพอล็อกตัวเสร็จถอดผ้าเหลืองแล้วใส่กุญแจมือครับถือว่านี่แหละเป็นการขาดจากความเป็นพระตามที่เจ้าอาวาสท่านมีคำสั่งแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็คุมตัวพระพุทธชาติ
นี่
ต้องเรียกเป็นนายแล้วกันเป็นนายคนนี้ละนี่ไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองแล้วไปโรงพักเลยครับดำเนินคดีข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายครับ
เปลี่ยนเป็นชุด นะขาดจากการเป็นพระแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ